นะพี่น้อง ผัดหมี่ ผัดหมี่ซั่วพี่น้อง แซ่บ ฝีมือแม่บ้าน มาแบบฮ้อนๆ เลย พี่น้อง
กินไปเถอะ
เหนียวนุ่มแซ่บ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ลาเจดาแล้วก็ลาเจแปด ลาเจดาแล้วก็ลาเจแปด
แซ่บ ได้รสชาติพี่น้อง พี่น้อง เหนียวๆ นิ่มๆ นุ่มๆ พี่น้อง นี่ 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 พี่น้อง เบิ่ง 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 มีเสียงลิเก ว่าเปิดลิเกให้ผู้เฒ่าครับผม
หยอดใหม่ งานหน้า งานหน้า เลย ไป
แซ่บ แซ่บ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง
ณ สำนักดาบราชครูมังสิงห์ มีศิษย์มากมายอยู่รวมกัน ฉากนี้ครับ พบกับพระเอกบ้านสีชมพู คุณหนูรักแท้
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่กินคำใหญ่ไปหน่อยนึง
น้องไม้อัศวินชาว
แซ่บ
คุณหนูรักแท้รับบทบาทเป็นองค์ราชบุตรมังโปสุพนา น้องไม้อัศวินชาววัง
พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 เหนียวเหนียวนุ่มๆ
ชื่อมาเพียว
ตั้งใจรำกันเฮ้ย เดี๋ยวครูมาดู
แซ่บ
นั่งชมงานการแสดงครับ ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้อง
ครับผม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ